แพ็คแหนส่งไม่เน่า เราแก้แบบนี้ สวัสดีค่ะ พบกับอูกันหรือว่านีกัญจกฎนะคะ จากสวนอิ่มสุข OAGANY ค่ะ ที่นี่ก็เป็นฟาร์มแหนแดงจากสวนอิ่มสุข OAGANY ค่ะ เป็นแหนแดงลอยฟ้า OAGANY ค่ะ อยู่ที่ดาดฟ้านะคะ อีกสาขาหนึ่งของเราอยู่ที่ระยองค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแหนที่เรานำขึ้นมา ผึ่งไว้นะคะ หลายคนมีปัญหานะคะว่าเวลา แพ็คแหนแดงส่งลูกค้า เอ๊ะ ทำไมถึงเน่านะคะ วันนี้ ก็จะมาแบ่งปันให้ค่ะ อ่า เราจะเห็นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเราขอ ดูก่อนนะคะว่าแหนแดงเรา งามมาก เห็นไหมคะ สังเกตเห็นรากไหม รากเขาจะ อ่า ถ้าดูไม่มีข้อเปรียบเทียบแบบนี้นะ ก็จะมองไม่ค่อยรู้นะคะว่า อ่า เขา อ่า งามแค่ไหนนะคะ รากยาวจ้ะ อ่ะ ให้มาดู กระมังเซตนี้จะเป็น อ่า จะมีที่กระมังที่พร้อมที่จะเก็บขายแล้ว เพาะหรือว่าอยู่ในระหว่างการเพาะนะ อ่ะ เรามาดูกระมังนี้ กระมังนี้ อ่ะ ยังอ่อนมากๆอยู่ ยังอยู่ในระหว่างการเพาะนะคะ เนี่ยเราจะเห็นนะ เขียวงามเชียว อ่ะ เขาจะต้นอ่อนมาก อ่ะ ให้ดูนะคะ เห็นไหม เขาจะต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ อ่ะ ให้มาเปรียบเทียบกับ อ่ะ ที่เราเก็บขายนะ อ่ะ มาดู นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เราจะเห็นชัด อันนี้ยังต้นอ่อน อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนมากๆ เห็นไหม ต้นเขาเล็กมาก แล้วก็ดู สังเกตเห็นรากไหมคะ รากจะ <laughs> ต่างกันเลยนะคะ ต่างกันลิบลับเลยนะคะ นี่เป็นต้นอ่อน เวลาเรานำเอาไปเพาะเป็นแม่พันธุ์เวลาเพาะต้นอ่อนจะดีมากนะคะ แต่ว่า บอกได้เลยว่าต้นอ่อนไม่เหมาะกับการแพ็คส่งลูกค้า เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวเขาจะเน่านะ เดี๋ยวเขาจะเน่า เพราะว่าเขาอ่อนมากค่ะ แต่ถ้าแบบเอาไปเพาะแบบ แบบไม่ต้องแพ็คส่งอ่ะ ก็คือเอาไปเพาะก็ ก็ดีนะคะ อ่า นี่ อ่า ส่วนแหนที่พร้อมที่จะส่งลูกค้าเนี่ย คือ คือว่า เขาก็ไม่ได้แก่มากนะ ต้องเป็นแบบโตเต็มที่โตสมบูรณ์น่ะ เพราะว่าเวลาไปอยู่ในถุงแพ็คส่งเนี่ย มันจะอบเนี่ย เขาก็อาจจะมีการบอบช้ำจากการอบบ้าง เห็นงามๆไปแบบนี้นะ อาจจะมี อ่า รากร่วงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยเขาแข็งแรงแล้วเขาก็งอกงอกมาใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆจะว่าไปแล้วถ้าเขาเป็นดอกใหญ่ๆนะ คือพอเอาไปเพาะจริงๆอ่ะ เราก็จะต้องทำให้เขาแตก ให้กิ่งเขาหักเดี๋ยวนะ เนี่ย ดอกอ่ะถ้าดอกใหญ่ๆ โอ้โห ดึงไม่ค่อยอยากจะออกเลย ราก รากเขาแน่น แน่นมาก อ่ะ โอเค อ่ะ ให้ดู อ่ะ ตัวนี้เนาะ เราจะมองว่ามัน มันใหญ่ใช่ไหม แต่พอเราไปจับเขา เขาจะแตกต้นออกแบบนี้ แต่ว่าต่อให้แตกต้นเห็นไหม แต่พอแตกต้นออก คือจะดูไม่ ไม่ใหญ่ละ จริงๆแล้วมันควรที่จะไม่ใหญ่แบบนี้นะ คือเราควรจะต้องตบๆให้เขาก้านเขาเนี่ยไหม ก้านเขาหักออกจากกันนี่ ควรจะตบๆ อันนี้ อันนี้สามกิ่งใช่ไหม ควรจะให้เขาหักออกจากกันแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นให้เขางอกยอดแตกยอดเร็วขึ้นนะ <laughs> เขากลัวเขาจะตายก็ต้องแบบแตกยอดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือ อ่ะ ตัวที่สอง อ่า ทำไมเวลาแพ็คแหนแล้วเน่า นั่นก็เป็นเพราะว่าแพ็คแหนหมาดไม่ได้ที่นะ แหนยัง ยังน้ำแฉะน้ำฉ่ำอยู่เลย แล้วไปแพ็คเนี่ย อ่า แล้วเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง มันแฉะมันก็เน่าอยู่แล้วแหละ อ่า สอง คือพอน้ำแฉะมากๆ แล้วไปอยู่ในถุง แล้วรถขนส่งตากแดดมั่งอะไรมั่งไปอบเกิดอะไรขึ้นคะ เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ เอ่อ แหนที่ถูก น้ำอุ่นลวกอะค่ะ ก็จะประมาณอย่างนั้น มันก็จะทำให้เน่าเนาะ ค่ะ ฉะนั้น ความพอดีของเขาคือให้เขาหมาด หมาดประมาณไหนอะ ถ้าเราเอามาแบบนี้นะ มาแบบนี้แล้วเราก็จับดูเนี่ย มันจะแบบไม่ ไม่มีน้ำแฉะ ติดมือค่ะ ไม่มีนะ อย่างเงี้ย อันนี้คือพอเหมาะเนาะ ถ้าแบบเนี้ยไม่แน่นอน เห็นไหมคะ อ่า พอเอาจากกะละมังออกมา พอเราเอามาแบบเนี้ย มันก็จะแตกๆอย่างนี้แหละค่ะ ไปถึงมือลูกค้าก็ บอกว่า เอ้ย ทำไมมันดูในภาพแล้วมันสวยเชียว พอมารับงานแล้วทำไมมันดูเล็กๆ มันต้องเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นต้นเล็กๆที่ไปเกาะกลุ่มกันอยู่เนาะ และที่สำคัญก็คือจะต้องทำให้เขาแตก เอ่อ ก้านหักก้านอะไรเพื่อจะกระตุ้นการงอกเห็นไหม ก็จะแบบนี้แหละนี่นะ อย่างนี้อาจจะมีรากร่วงบ้าง เพราะว่าโดยธรรมชาติเขาก็จะต้องผัดรากของเขาอยู่แล้วค่ะ รากใหม่ก็จะต้องออกงอกออกมาเนาะ ค่ะ คือสรุปแล้วเทคนิคที่จะทำให้ แหนไม่เน่าเวลาแพ็คส่งลูกค้านะคะ ก็คือหนึ่ง จะต้อง ได้แหนที่แข็งแรง ข้อสองก็คือจะต้องผึ่งให้หมาดได้ที่นะคะ อย่าให้แฉะจนเกินไป นะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้ เอ่อ กลายเป็นอบ กลายเป็น อบแล้วเน่าอยู่ในถุงนะคะ และที่สำคัญเวลาแพ็คก็ต้องมีอากาศให้ถ่ายเทนะคะ ส่วนเรื่องการแพ็คแหนหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปมา แนะนำให้อีกทีนะคะ อ่า อ่า ยังไงก็ฝากติดตามช่องสวนอิ่มสุข OAGANY ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ